โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยตั้งอยู่ใจกลางย่านถนนเจริญกรุง ห้อมล้อมไปด้วยชุมชนเมืองและความเจริญด้านสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งกำลังกลืนกินสีสันของพืชพันธุ์สีเขียว มีเพียงระหว่างสองข้างทางที่มีพันไม้ในท้องถิ่นคือ ต้นประดู่และต้นราชพฤกษ์ที่กำลังเบ่งบานออกดอกสีเหลืองทองสะพรั่ง อันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิดความร่มรื่นขึ้นภายในใจของคนเมือง โครงการ Bio gang challenge ได้จุดประกายให้เราเกิดความตระหนัก และอยากเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดภายในโรงเรียน ให้เป็นพื้นที่สีเขียว โดยการรวบรวมพันไม้ในท้องถิ่น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนเมือง และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ในกรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่รู้จักและเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ตามรอยพ่อของแผ่นดินด้วยศาสตร์ของพระราชา
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Botany จากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยค่ะ
ค่ะ และปีนี้นะคะเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ ที่เราเข้าร่วมโครงการ BioGang Challenge ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับประสบการณ์มากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงค่ะทำให้เราโตขึ้นนะคะ ในปีนี้ทำให้เรารู้จักการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล มีความคิดที่สร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ
แรงบันดาลใจในการออกแบบสวนพฤกษศาสตร์ในปีนี้นะคะ ก็คือ Plearn PLEARN ที่มาจากคำว่า Play and Learn นั่นเองค่ะ เพราะพวกเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่สมบูรณ์เกิดจากการที่เราได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง จนเกิดสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ขึ้นค่ะ
โดยให้สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะเปรียบเสมือนห้องเรียนที่มีชีวิต ทุกคนสามารถเข้ามาศึกษาความรู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว อาศัยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันเข้ามามีส่วนร่วม การใช้สมาร์ทโฟนอย่างชาญฉลาด เพื่อการเรียนรู้ เช่น AR Code Google Classroom และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของคนในสังคมเมืองในด้านของระยะเวลาที่มีอย่างจำกัดนะคะ การเข้าถึงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมีความน่าสนใจทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้ทุกที่และก็ทุกเวลาค่ะ
ค่ะ ภายในสวนพฤกษศาสตร์ของพวกเรา มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 90 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเราได้จัดให้มีการใช้สอยพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในส่วนของพืชพันธุ์ไม้ที่เราจะนำเข้ามาปลูกเพิ่มเติมนั้น ก็คือพืชสมุนไพร ได้มีการจัดวางองค์ประกอบโดยให้ความสำคัญตามลักษณะวิสัยของพืชชนิดนั้นๆค่ะ อีกทั้งเรายังมีสวนแนวตั้งอีกด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการปลูก และ ยังมีที่นั่งสำหรับพักผ่อนค่ะ ออกแบบตามลักษณะของผลต้นประดู่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อีกทั้งยังมีป้ายหรือจุดที่ให้ความรู้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ควบคู่กับสมาร์ทโฟนก็ได้ค่ะ และในส่วนของแนวทางเดินนั้น พวกเราได้จัดวางวัสดุเพื่อให้น้ำสามารถซึมผ่านได้ง่ายค่ะ การจัดบรรยากาศโดยภาพรวมจะให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลาย เพื่อให้สวนแห่งนี้เป็นพื้นที่สำหรับทุกชีวิต และไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
สำหรับปัญหาที่พบในปีที่ผ่านมาคือพืชที่นำมาปลูกส่วนใหญ่เป็นไม้ล้มลุก ซึ่งมีอายุสั้นทำให้บางช่วงเวลาของพืชในสวนพฤกษศาสตร์จะดูเหมือนเหี่ยวเฉา ทั้งนี้พวกเราจึงแก้ปัญหาโดยการเก็บเมล็ด และเพาะชำกล้าจากต้นเดิมเพื่อใช้ในการปลูก และเตรียมพร้อมสำหรับ BioGang Challenge 2017 ค่ะ